เฮ้ยอุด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 ปั๊บ แหมเสียงตอบรับ สุดยอดอุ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 ด อุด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 
เดี๋ยว อย่าผีผามกูไม่ได้ตั้งหลักตั้งตัว
วันนี้ข้าไอ้เหมอรู้สึกตื่นเต้า
ไอ้จ้าขยับเข้ามาเอาหน้าใจหน้านอกแน่
น้องน้องจ๋าป้า แต่นะน้องคือใหญ่คักแท้
พระทองเขานอนยังขาดคนดูแล
ไอสิอาสาคนคอย take care
ใส่น้ำใส่หน้าใส่น้ำใส่หน้าน้องแน่
ใส่หน้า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 น้องแน่
เอาน้ำใส่หน้า
ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
อุ้ย จับมือดิ คนดูขำคนดูชอบ
แม่ขำพวกฉันเถอะอย่าไปขำโจ๊กไม่ค่อยขำขำฉันดีกว่า
มึงอย่าไปพูดอย่างนั้นสิ
ไอ้โจ๊กตัวสีชมพูอะ
แหมมึงนี่มันจริงๆเลยนะ
แหม วันนี้อากาศสดชื่นยามเช้า
เช้าเหรอ
เช้าละ
เช้าละ
อย่างที่เขาบอกไว้ว่าหมูไปไก่มาเนี่ย เจ้าลืมคำมั่นสัญญาหรือยัง
จะลืมได้ยังไงล่ะ
วันนี้พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว music
มึงอะพร้อมหรือยัง พร้อมยัง
ไอ้หมูไป ไก่ต้องมา
แปรงฟันบ้างปะเนี่ย มากับปลาร้าได้นะมึงอะ
แม่ อาทิตย์ละวัน
เฮ้ย ทำให้มันดีๆเราเป็นพระเอกนะ
มองลูกชายอะไรวะเนี่ยคนละกรกัน
ไหวปะเนี่ยช่วยสมองหน่อยสิอ้ำ
พอละ หนูไป ไก่ต้องมา ดังที่เราว่า เอาไว้ ไม่ต้องมีเล่ห์สนัย และไม่ต้องทำให้หุนหัน
เมื่อกฤษดา ไม่ รินร้อน
เฮ้ยลาปาก
จะขอกระชดไม่ให้รู้เมื่อหมูมาหา เป็นคู่
จะแม่ไก่จ๋า
ก็จะยอมให้หมู เอาไปหัน
แม่ตัวใหญ่ ไก่ ห่าง พี่จะจับอบฟางแล้วฟัน
อยากโดนฟันอยากโดนฟันอยากโดนฟัน
Sure.